สวัสดีค่ะทุกคนคะ วันนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่เจ็ด ของเราแล้วนะคะ ก็เป็นส่วนที่สองของหนังสือเล่มนี้นั่นเองค่ะ เปิดแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่ง วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึง สิบเจ็ด ความต่างของวิธีคิดและการกระทำ ระหว่างคนรวยกับคนจน และ คนชนชั้นกลางนะคะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์กันก่อนเนาะว่าเราจะไม่พูดถึงว่าแนวคิดของแต่ละกลุ่มคนนั้นเป็นแนวคิดที่ดีหรือไม่ดีหรืออะไรยังไงนะคะ อันนั้นเราจะไม่เปรียบเทียบ แต่ว่าแพรอยากให้มองอีกมุมนึงว่าวิธีคิดแบบนี้นะคะ จะนำคุณไปสู่ความร่ำรวยได้ และวิธีคิดแบบนี้นะคะ จะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ในตอนต้นของหนังสือเล่มนี้นะคะ เราพูดถึงกระบวนการปรากฏผล เราเรียนรู้แล้วว่าความคิดนำไปสู่ความรู้สึก ความรู้สึกนำไปสู่การกระทำ และการกระทำนำไปสู่ผลลัพธ์ และทุกๆอย่างนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยความคิด ซึ่งมีที่มาจากสมองของคุณนั่นเอง คำว่าสมองนะคะ ทุกคนอาจจะเคยรู้จักจากคำพูดที่ว่าเรื่องของจิตอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าบางคนนั้นก็อาจจะใช้คำว่าสมอง อันนี้น่าจะเป็นวิทยาศาสตร์มากกว่า แต่แท้จริงแล้วคำสองคำนี้ค่ะ คือการเอ่ออยู่ในสภาวะจิตที่ดี การทำให้จิต ฝึกฝนจิตแห่งความมั่งคั่งหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นคำคำเดียวนะคะ กับคำว่าสมองของเรานะคะ จิตหรือว่าสมองของเราเนี่ยมีอำนาจมหาศาลเลยค่ะ ทุกคนสามารถดึงดูดสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ค่ะก็ต้องขึ้นอยู่กับการโฟกัสของคุณด้วย ถ้าคุณโฟกัสไปในเรื่องที่คุณอยากได้ คุณอยากจะมี คุณต้องการนะคะ คุณก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา ในทางกลับกันค่ะ ถ้าคุณโฟกัสไปในเรื่องที่คุณไม่ต้องการนะคะ การโฟกัสก็หมายถึงการที่เราคิดถึงบ่อยๆ ย้ำเตือนตัวเองบ่อยๆ ไม่อยากได้สิ่งไหน แต่ว่าพูดถึงสิ่งนั้นบ่อยจังเลยนะคะ ก็กลายเป็นว่าสมองของเราเนี่ย ก็ดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ที่คล้ายๆความรู้สึกแบบนั้นเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ เรื่องของสมองเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าพิศวงอะไรนะคะ หรือสมองของเรานะคะ ก็มีส่วนประกอบพื้นฐานในชีวิต แต่เราส่วนใหญ่กลับไม่รู้ว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้ค่ะ ทำงานอย่างไรนะคะ ดังนั้นก่อนอื่นเราจะพูดถึงเรื่องระบบการทำงานของสมอง ถ้าจะเทียบแล้วสมองคุณก็ไม่ต่างอะไรกับตู้เก็บแฟ้มข้อมูลขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ เหมือนตู้เอกสารในออฟฟิศนะคะ หรือ หรือถ้าเปรียบเทียบกับที่บ้านของคุณนะคะ ก็คือเหมือนตู้เอกสารหรือตู้เก็บของขนาดใหญ่นั่นแหละค่ะ ทุกข้อมูลที่ผ่านเข้ามาในหัวของคุณนะคะ จะถูกติดป้ายแล้วก็เก็บไว้ในแฟ้มเพื่อให้ง่ายต่อการนำกลับมาใช้ และช่วยให้คุณอยู่รอดได้ยินชัดไหมคะ เพื่อช่วยให้คุณอยู่รอด อ่ะ หนังสือเขาก็ได้บอกอีกว่า ผมไม่ได้บอกว่าช่วยให้คุณก้าวหน้านะครับ ผมพูดว่าช่วยให้อยู่รอด และไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตามค่ะ ข้อมูลในสมองของคุณจะถูกดึงออกมาใช้ประกอบการพิจารณาว่าคุณควรมีปฏิกิริยาอย่างไรในสถานการณ์นั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อคุณกำลังใคร่ครวญถึงโอกาสทางการเงินอยู่ ข้อมูลในแฟ้มที่ติดป้ายว่าเงิน ก็จะถูกดึงออกมาใช้โดยอัตโนมัติ และคุณก็จะตัดสินใจจากข้อมูลนั้นว่าควรทำหรือไม่ควรทำ ควรทำอย่างไร ความคิดของคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินทั้งหมดจะถูกบรรจุอยู่ในแฟ้มข้อมูลเรื่องเงิน และก็หากมีขอบเขตเพียงแค่นั้น เพราะนั่นก็คือแฟ้มข้อมูลเรื่องเงินทั้งหมดที่อยู่ในสมองของคุณ อ่ะ นึกออกไหมคะว่าทำไมคนเราต้องฝึกฝนหรือว่าอ่านหนังสือคนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่มีปัญหาเรื่องการเงิน ทำไมเราต้องอ่านหนังสือเรื่องการเงิน เพราะนั่นหมายถึงว่าเรากำลังเอาประสบการณ์ของคนอื่น หรือว่าแนวคิดวิธีการของคนอื่นนะคะ มาสู่สมองของเรา เพราะเวลาที่เราเจอปัญหาเรื่องนี้เราจะได้มีแนวทางแก้ไข ในทางกลับกันค่ะ ถ้าเรามีเหตุการณ์สถานการณ์ในชีวิตที่เราเคยเจอมาเนี่ย บังเอิญว่า ปัญหาเรื่องเงินนะคะ ก็ดูเป็นว่าเป็นปัญหาใหญ่ซะเหลือเกินนะคะ เพราะนั่นประสบการณ์หรือสิ่งที่เราได้เรียนรู้มานะคะ ก็ยังไม่ครอบคลุมนะคะ หมายถึงว่าตรงนี้เราอาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์ แล้วสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหม่นะคะ ทั้งนี้การที่เราเรียนรู้เนี่ยค่ะ การที่เราสะสมประสบการณ์นะคะ หรือว่าแนวคิดวิธีการของคนที่เขาประสบความสำเร็จ เท่ากับว่าตัวเราก็ได้เพิ่มแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่ง ใส่หัว หรือว่าเจ้าสมองของเรานั่นเองค่ะ เขาบอกว่าคุณตัดสินใจตามสิ่งที่คุณเชื่อว่ามีเหตุผล และเหมาะสมกับคุณในช่วงเวลานั้นๆ คุณกล่อมให้ตัวเองเชื่อว่า สิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามนะคะ ปัญหาก็คือทางเลือกที่ถูกต้องของคุณ อาจไม่ใช่หนทางสู่ความสำเร็จอันที่จริงแล้วนะคะ สิ่งที่สมเหตุสมผลที่สุดสำหรับคุณ อาจก่อให้เกิดผลลัพธ์อันย่ำแย่ก็เป็นได้ แล้วก็ขอยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าภรรยาของผมอยู่ในห้างสรรพสินค้า เธอเห็นกระเป๋าสีเขียวกำลังลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เธอจึงรีบค้นแฟ้มบรรจุข้อมูลในสมองของเธอ พร้อมกับคำถาม ฉันควรซื้อกระเป๋าใบนี้หรือเปล่า ในเวลาแค่เสี้ยววินาทีสมองของเธอก็ป้อนคำตอบกลับมาอย่างรวดเร็วนะคะ เธอกำลังหากระเป๋าสีเขียวมาใช้คู่กับรองเท้าสีเขียวที่เธอซื้อมาเมื่อสัปดาห์ก่อนอยู่พอดี แถมยังสะพายแล้วดูดีด้วย ซื้อเถอะ <laughs> อันนี้คือสมองบอก แล้วขณะที่เธอกำลังเดินไปยังเคาน์เตอร์เพื่อชำระเงินนะคะ สมองของเธอไม่เพียงตื่นเต้นยินดีที่เธอจะได้ซื้อกระเป๋าใบสวย เธอยังภาคภูมิใจอีกต่างหากที่ซื้อมันตอนมันลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในความคิดของเธอการซื้อของครั้งนี้มีเหตุผลดีพร้อม เธออยากได้มัน เธอเชื่อมั่นว่ามันจำเป็นและราคาถูก อย่างไรก็ตามเธอกลับไม่ฉุกคิดแม้แต่น้อยว่า จริงอยู่กระเป๋าใบนี้นี่สวยถูกใจเธอเลย และมันก็ลดราคาถูกอีกด้วย แต่ตอนนี้ฉันเป็นหนี้อยู่ สามพัน ดอลลาร์ ฉันควรเก็บไว้ซื้อคราวหลังจะดีกว่า เธอไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้น เพราะสารระบบความคิดของเธอไม่มีข้อมูลในส่วนนั้น แฟ้มข้อมูลที่ว่าเมื่อคุณเป็นหนี้ จงอย่าได้ซื้อของเพิ่ม ไม่ได้ถูกบรรจุไว้ และไม่มีอยู่ในหัวของเธอ ซึ่งหมายความว่าเธอไม่สามารถตัดสินใจปฏิบัติตามทางเลือกในข้อหลังได้ คุณพอจับประเด็นของผมได้ไหม ถ้าแฟ้มข้อมูลในสารระบบของคุณไม่เอื้อต่อความสำเร็จด้านการเงิน คุณก็จะไม่มีทางเลือกอื่น การตัดสินใจจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เป็นไปตามธรรมชาติ และมีเหตุผลที่สุดสำหรับคุณ แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันจะนำคุณไปสู่หายนะทางการเงิน หรืออย่างดีที่สุดก็แค่ทำให้คุณมีฐานะปานกลางเท่านั้น คุณจะไม่มีวันร่ำรวยขึ้นมาได้เลย ในทางกลับกัน ถ้าสารระบบความคิดของคุณบรรจุข้อมูลที่เอื้อต่อความสำเร็จด้านการเงิน การตัดสินใจของคุณก็จะนำไปสู่ความสำเร็จโดยอัตโนมัติ และเป็นไปโดยธรรมชาติ คุณจะไม่ต้องคิดอะไรมาก วิธีคิดตามปกติของคุณ จะนำความสำเร็จมาให้ เช่นเดียวกับโดนัลด์ทรัมป์ผู้มีวิธีคิดตามปกติที่ก่อให้เกิดความมั่งคั่ง เมื่อพูดถึงเรื่องเงิน มันจะยอดเยี่ยมได้แค่ไหน ถ้าคุณสามารถคิดแบบคนรวยได้อย่างเป็นธรรมชาติ ผมหวังว่าคุณคงตอบว่าเยี่ยมมาก หรืออะไรทำนองนั้นนะครับ จะว่าไปคุณเองก็สามารถทำได้ ดังเช่นที่เรากล่าวมาก่อนหน้านี้ ก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงใดๆก็คือการตระหนัก นั่นหมายความว่าก้าวแรกสู่การคิดของคนรวย คือการเข้าใจว่าคนรวยคิดอย่างไร คนรวยมีวิธีคิดแตกต่างจากคนจนและคนชั้นกลางมาก พวกเขาคิดต่างออกไปในเรื่องเงิน ความมั่งคั่ง ตัวของพวกเขาเอง คนอื่นๆ และทุกๆแง่มุมของชีวิตเลยทีเดียว ในส่วนที่สองของหนังสือเล่มนี้ เราจะสำรวจความต่าง และเพื่อปรับแผนการเงินในหัวของคุณ เราจะใส่แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่ง สิบเจ็ด ชุดลงไป ยังตู้เก็บแฟ้มความคิดของคุณ เมื่อมีข้อมูลใหม่ คุณก็จะนึกถึงทางเลือกใหม่ คุณจะรู้เท่าทันตัวเอง เมื่อกำลังคิดแบบคนจนหรือชนชั้นกลาง และสามารถรวบรวมสติเพื่อเปลี่ยนความคิดของคุณให้เป็นไปตามอย่างที่คนรวยเขาคิด จำไว้ว่าคุณสามารถเลือกที่จะคิดในแง่ที่สนับสนุนตนเอง ทั้งในด้านความสุขและความสำเร็จ สำหรับหลักการแห่งความมั่งคั่งในข้อนี้นะคะ คุณสามารถเลือกที่จะคิดในแง่ที่สนับสนุนตัวคุณเอง ทั้งในด้านความสุขและความสำเร็จ ทีฮาร์ฟเล่าต่อว่า มีบางอย่างที่ผมอยากจะออกตัวไว้ก่อนที่เราจะพูดกันต่อ ข้อแรกก็คือ ผมไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนาที่จะดูถูกคนจน หรือต้องการแสดงความเป็นคนไร้น้ำใจในความลำบากยากแค้นของพวกเขา ผมไม่ได้เชื่อว่าคนรวยดีกว่าคนจน พวกเขาแค่รวยกว่า แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็อยากจะให้คุณเข้าใจประเด็น ผมจึงอยากยกตัวอย่างความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนให้เห็นได้ชัดเจนที่สุด ข้อที่สอง เมื่อผมพูดถึงคนรวย คนจน และชนชั้นกลาง สิ่งที่ผมพูดถึงคือความคิดของพวกเขา คนเหล่านี้มีความคิดและพฤติกรรมแตกต่างกันอย่างไร ผมไม่ได้พูดถึงจำนวนเงินที่พวกเขามี หรือคุณค่าที่พวกเขามีต่อสังคม ข้อที่สาม ผมจะยกตัวอย่างแบบกว้างๆ ผมเข้าใจว่าคนรวยและคนจนทุกคนอาจไม่เป็นเช่นที่ผมอธิบายเสมอไป เพียงแต่อยากให้แน่ใจว่า คุณเข้าใจในทุกประเด็นที่ผมเน้นย้ำและสามารถนำมันมาใช้ได้จริงกับชีวิต ข้อที่สี่ ส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่พูดถึงพวกชนชั้นกลางมากนัก เพราะชนชั้นกลางมักมีความคิดที่ผสมปนเประหว่างคนรวยและคนจน แต่จุดมุ่งหมายของผมคือการทำให้คุณตระหนักว่าตัวคุณอยู่ตรงจุดไหน และหันไปคิดอย่างคนรวยมากขึ้น ถ้าคุณอยากจะมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น ข้อห้า หลักการหลายๆข้อในส่วนนี้อาจดูคล้ายกับนิสัยหรือพฤติกรรมมากกว่าวิธีคิด แต่จำไว้ว่าพฤติกรรมของเราเป็นผลมาจากความรู้สึก ซึ่งมีที่มามาจากความคิด ผลที่ตามมาก็คือการกระทำที่นำไปสู่ความร่ำรวย ย่อมมีที่มามาจากความคิดแบบฉบับของคนรวย สุดท้ายผมอยากขอให้คุณเต็มใจปล่อยวางสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้อง ผมหมายความว่า ขอให้คุณเต็มใจปล่อยวางวิธีการดำเนินชีวิตแบบเดิมของคุณ ทำไมนะหรือ เพราะวิธีทางของคุณนำคุณมาสู่จุดที่คุณเป็นอยู่ณเวลานี้ ถ้าคุณอยากมีชีวิตแบบเดิม ก็จงดำเนินชีวิตแบบเดิมๆต่อไปเถอะ แต่ถ้าคุณยังไม่รวย บางทีนี่อาจถึงเวลาที่คุณต้องพิจารณาทางเลือกใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางเลือกที่ผมเสนอ ล้วนมีที่มามาจากคนที่ร่ำรวยมากๆ และได้ทำให้คนนับหมื่นคนร่ำรวยขึ้นมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ คุณจะได้เรียนรู้แนวคิดที่แสนเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงในกลุ่มคนเดินดินบนโลกใบนี้ ผมรู้ได้ยังไงนะหรือ ที่บริษัทของผมเราได้รับจดหมายและอีเมลหลายพันฉบับในแต่ละปี ซึ่งแจ้งให้เรารู้ว่า แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่ง ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคนเหล่านั้นได้อย่างไร ถ้าคุณเรียนรู้และนำมันมาใช้ ผมมั่นใจว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้เช่นกัน ในตอนท้ายของแฟ้มข้อมูลแต่ละชุด คุณจะพบวิธีประกาศเจตจำนง เพื่อให้มันฝังรากลึกลงไปในหัวของคุณ นอกจากนี้ยังมีข้อควรปฏิบัติเพื่อการบรรจุแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่ง ลงในสารบบความคิดของคุณ สิ่งสำคัญคือคุณต้องนำหลักการแต่ละข้อมาใช้ในชีวิตให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้ข้อมูลฝังลึกลงไป กลายเป็นนิสัยติดตัวของคุณ ซึ่งจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนและถาวร คนส่วนใหญ่เข้าใจดีว่า คนเราจะมีนิสัยติดตัว แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ ความจริงแล้ว นิสัยมีอยู่สองประเภท นั่นคือ นิสัยปฏิบัติ กับนิสัยไม่ปฏิบัติ สิ่งที่คุณไม่ได้ปฏิบัติอยู่ในตอนนี้ คือนิสัยไม่ปฏิบัติของคุณ หนทางเดียวที่จะเปลี่ยนนิสัยไม่ปฏิบัติเหล่านี้ ให้เป็นนิสัยปฏิบัติก็คือการปฏิบัติ การอ่านจะช่วยคุณได้ แต่การเปลี่ยนจากการอ่านไปเป็นการลงมือทำนั้น จะทำให้คุณได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณคิดที่จะจริงจังกับความสำเร็จ ขอให้คุณพิสูจน์ตัวเอง และลงมือทำตามข้อปฏิบัติที่ผมแนะนำ อย่างที่แพรได้เกริ่นไปในช่วงแรกๆนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็ไม่ได้กล่าวว่าคนจน คนชั้นกลาง หรือว่าคนร่ำรวย แต่ว่าถ้าหากวันนี้เรายังมีสิ่งที่เราต้องการอยู่ อย่างเช่นเราอยากที่จะร่ำรวยนะคะ บางที การเปลี่ยนแนวความคิดไปเป็นแบบฉบับของคนร่ำรวย มันก็อาจจะทำให้เราเจอสิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการเปิดใจรับฟังนะคะ หรือว่าสังเกตว่าตอนนี้เรามีวิธีคิดอย่างไรกับตัวเองนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะคะ ก่อนที่เราจะไปเปิดรับแฟ้มข้อมูลใหม่ สิ่งที่จำเป็นก็คือการยอมรับตนเองณปัจจุบันนี้ก่อน ตรงนี้ล่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าหากเราอยากต้องการหรือว่าปรับเปลี่ยนตรงไหนนะคะ แต่หากว่าเราไม่ยอมรับหรือว่าเราไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะเราควรเปลี่ยนตรงไหนนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะหาจุดที่จะเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราได้ เพราะฉะนั้นการยอมรับด้วยตนเองนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ซึ่งข้อนี้ไม่ได้ใช้กับแนวคิดทางด้านการเงินเท่านั้นนะคะ แต่ยังเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ เรื่องการงานหรืออย่างอื่นด้วย ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราสามารถหาจุดที่ตัวเองต้องการแก้ไขนะคะ ก็คือการยอมรับก่อน ตรงนี้ล่ะค่ะ มันเป็นเรื่องง่ายๆมากๆ ที่เราจะสามารถรับแฟ้มข้อมูลแบบใหม่นะคะ เข้าไปสู่เจ้าสมองของเรา เพื่อที่เวลาที่เราเจอปัญหาเจอเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ หรือต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในด้านดีนะคะ เราก็จะสามารถนำแฟ้มข้อมูลเหล่านั้นเข้ามาใช้กับชีวิตนั่นเองค่ะ